เอาเรื่องอะไรเอก
เอาเรื่องไอ้นี่หน่อยไหมคะเรื่อง
เดี๋ยวนะ ข่าวเราเยอะดี
ใช่เอาเรื่องไอ้นี่หน่อยก็แล้วกันอาชญากรรมหน่อยก็แล้วกันพี่ปูจิตรกรโอเคไหม
เวียดนามอะนะ
ใช่ค่ะพี่
เอาเลยหนูสรุปเลยสะเทือนใจมาก
เพราะว่า โอ้เพราะว่าเมื่อวานที่เกิดเรื่องเนี่ยสื่อนี่ลงผิดตรงกันหมดเลยว่าเป็นการยิงกันโอ้โหแตกตื่นค่ะหลังจากนั้นจึงรู้ว่าไม่ใช่สื่อนี่พร้อมใจกันผิดเลยนะคะ
ไซยาไนด์จ้า
สุดท้ายเป็นไซยาไนด์จริงๆเพราะเมื่อวานเนี่ยเขาแถลงโดยคุณหมอนะคะแล้วก็ทางพิสูจน์หลักฐานคือเจ้าหน้าที่เนี่ยแถลงตอนสายก่อนค่ะว่า ผู้ ลงมือเนี่ยก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั่นแหละเป็นประเด็นเรื่องของหนี้สินหลอกมาให้ลงทุนสุดท้ายไม่ได้เงินตามคาดตอนแรกมีข่าวว่าจะไปกันที่ญี่ปุ่นแต่บางคนในกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ย
อืม อืม
เข้าวีซ่าเอ่อวีซ่าเข้าไม่ได้ก็เลยต้องมาที่เมืองไทยทั้งหกคนที่เสียชีวิตเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นคนชวนลงทุนแล้วก็เป็นเจ้าหนี้แล้วก็เป็นคนถูกหลอกลงทุนก็มีค่ะพี่ปูจึงได้หกคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตในห้องพักนั่นน่ะนะคะ
อืม อืม แล้วก็มาเพื่อจะตกลงกันเหรอ
เออใช่พี่ถ้าตามรายงานบอกว่าอีกสองสัปดาห์ จะขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
อืมก็เลยมาตกลงกันก่อน
มาเคลียร์เรื่องโอ้แล้วแล้วเคลียร์กันไม่ได้ด้วยค่ะพี่ปูพอเคลียร์กันไม่ได้ปุ๊บก็เลยมีปัญหาเกิดโศกนาฏกรรมอย่างที่เห็นนั่นน่ะนะคะท้ายที่สุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองค่ะ <coughs> มีการเปิดเผยนะคะว่าตกลงสารที่อยู่ใน กระบอกอลูมิเนียมอ่ะ
อืม
มันคือไซยาไนด์
ไซยาไนด์
ใช่อันนี้คือไซยาไนด์ชัดเจนใช่อันนี้อันนี้ยืนยันได้คือบางอย่างเมื่อวานที่ตำรวจแถลงเนี่ยตำรวจไม่สามารถพูดได้หมดเพราะว่าต้องรอผลชันสูตรอย่างเป็นทางการจากทางนิติเวชก่อนนะคะแล้วก็ออกมาว่าเป็นไซยาไนด์จริงๆซึ่งเนี่ยค่ะมีอันนี้คุณหมอฉันชายนะคะเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลจุฬา
ตรวจพิสูจน์แล้วครับ ครับไม่ไม่ใช่ผู้ว่าชัชชาตินะฮะ
ใช่ตอนแรกฉันนึกว่าผู้ว่าชัชชาติดูเฮ้ยไม่ใช่เพราะว่าเขาให้ทางโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะคะเป็นเป็นในการตรวจ <laughs> เป็นเจ้าขออภัย
<laughs> ในการตรวจพิสูจน์ ชันสูตรครับ
ในการชันสูตรนะคะเพราะฉะนั้นก็ยืนยันแล้วว่าเป็นไซยาไนด์นะคะซึ่งทางโรงพยาบาลบอกว่าตำรวจเนี่ยดูชัดเจนเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปไล่ดูนะคะว่าไปหาซื้อมาได้ยังไง
อืม
เพราะว่า เป็นต่างชาติแล้วเข้ามาแต่ว่าก็เข้ามาบ่อยเข้ามาหลายครั้งโดยเฉพาะคนที่ลงมือวางยาเนี่ยเห็นว่าเข้ามาไทยประมาณ
ใช่
สี่ห้า ครั้งแต่ก็มีบางคนที่เข้ามาถึงสิบสามครั้ง
อืม โอ้แต่ว่าไทยกับเวียดนามช่วงหลังๆคนเวียดนามมาไทยเยอะมาก
จริงจริง
มาเที่ยวมาพักผ่อนมากินมาใช้เงิน
อย่าง หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่เป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังอ่ะนั่นเพิ่งจะโพสต์ภาพไปกินผัดไทยที่ร้านทิพย์สมัยเองอะค่ะ
อืม
อันเนี้ยส่วนตัวเลยนะคะขอชื่นชมตำรวจ
ครับ
ทำงานได้ไวแล้วก็ไม่ไขว้เขวแล้วก็ไม่หลงไปตามในโซเชียลนะพี่ปูเพราะเขาอยู่กับนิติหลักนิติหลักฐานต่างๆนะคะหลักฐานทั้งบุคคลแล้วก็พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วยทำงานได้เร็วทำงานได้ไวก่อนที่สื่อต่างประเทศเนี่ยจะไปลงอะไรผิดๆเพี้ยนๆเบี้ยวๆนะคะ
ครับ ครับ
นะคะ